มันเผลอไปแล้วกรุงเทพอยู่ที่นี่แล้วเผลอไปแล้วคิดถึงเชียงใหม่มันเที่ยวไกลมากลูกคนนี้แต่ลูกที่ทางสรีระเนื้อหนังมันก็ไปไม่ไกลก็อยู่ในฐานะที่เราติดตามก็ได้แต่ลูกคือจิตของเรานี่แหละมันมีความว่องไวฉับไวมากแล้วก็เป็นทุกข์อยู่เรื่อยๆเนี่ยเพราะตัวนี้แหละคือลูกตัวนี้แหละ เมื่อมากล่าวมาถึงจุดนี้อาตมาอยากจะยก นิทานปริศนาธรรมของจังหวัดแพร่ขึ้นมาประกอบเพื่อให้เห็นชัด ว่าจังหวัดแพร่ของเราก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นจังหวัดที่ไม่มีอะไรเลยก็ มีนิทานปริศนาธรรมค่อนข้างสำคัญและค่อนข้างจะกลายเป็นวรรณคดี เอกของโลกมาแล้ว ที่ทุกคนที่ติดปากว่าเสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ่ย นะคือเรื่องของพระลอนั่นเอง เป็นนิทานปริศนาธรรมที่สำคัญมากนะว่า โดยเนื้อนิทานเล่าให้ฟังเนื้อนิทานก่อนโดยย่อๆว่า ใน จังหวัดแพร่ของเราเนี่ยมีเมืองอยู่เมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองแมนสวงนะแล้วก็มี มหากษัตริย์ ลูกมหากษัตริย์ท่านหนึ่งชื่อว่าพระลอ มีแม่ชื่อว่านางบุญเหลือนะอยู่ที่เมืองแมนสวง นี่โดยเนื้อนิทานก่อนนะเดี๋ยวเขาตีเป็นปริศนาธรรม ทีนี้ พระลอเนี่ยเป็นลูกของนางบุญเหลือ นะพระลอนี่เป็นลูกของนางบุญเหลือเป็นลูกเป็นพ่อก็คือพระเจ้าพรหมทัตเป็นลูกของนางบุญเหลือ ทีนี้นางบุญเหลือเนี่ยก็ ทำไมถึงชื่อนางบุญเหลือค่อยพูดกันทีหลังต่อมาปรากฏว่าพระลอนี่เป็นรู้สึกว่าเป็นหนุ่มรูปงามมากที่ชื่อเสียงของพระลอเนี่ยระบือไปไกลว่าใครพูดถึงพระลอเนี่ย ผู้ที่เป็นหนุ่มเป็นสาวทุกคนก็ต้อง เกิดความ เรียกว่าเคลิ้มขึ้นมาทันทีว่าสวยงามถึงขนาดนั้นทีนี้เสียงลือเสียงเล่าอ้างนี่ก็ไปถึงเมืองเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองสอง นะเมืองสองพอเสียงลือเอาที่นั่นก็ในเมืองสองนี่ก็เป็นเมืองที่มีลูกสาวพญาเจ้าเมืองคู่หนึ่งชื่อว่าเพื่อนกับแพง เมื่อได้ยินเสียง ลือของความงามของพ่อเราก็เกิดอยากรู้อยากเห็นครุ่นคิดอยู่ทั้งคืนทั้งวันเพราะสาวเจ้าก็ยังอยู่ในวัยกำดัดอายุน้อยอยู่ก็จะทำอย่างไรก็คิดถึงมาปรึกษา กับนางรื่นนางรวยผู้ที่เป็นพี่เลี้ยงว่าจะเอาพระลอมาสู่เมืองได้อย่างไร นางรื่นนางรวยก็บอกว่าต้องไปปรึกษาปู่เจ้าสมิงพรายสิ ซึ่งเป็นพ่อหมอธรรมพ่อโหรประจำตระกูลของเราไปปรึกษา ปู่เจ้าสมิงพราย ปู่เจ้าสมิงพรายก็ให้คำปรึกษาว่าต้องทำเสน่ห์ว่าอย่างนั้นเพื่อที่จะผูกมัดพระลอให้มาสู่เมืองก็ให้ เพื่อนพระแพงนี้ก็ไปให้พระลอเจ้าปู่เจ้าสมิงพรายทำเสน่ห์เมื่อพระลอต้องมนต์เสน่ห์ของปู่เจ้าสมิงพรายก็รู้สึกว่าเล่าร้อนไปหมดทั้งตัวอยู่ไหนกินไหนไม่ได้รู้สึกต้องอยากจะไปเมืองสอง นะไม่รู้มันเหตุผลคนใดอยากจะไปเมืองสองก็เข้าไปลาแม่นางบุญเหลือ พอเข้าไปลาแม่นางบุญเหลือก็บอกไม่ได้ไปไม่ได้ เจ้าจะไปคนเดียวไปไม่ได้ต้องมีเพื่อนไปพระลอก็เลยชวนเพื่อนสองคนคือนายแก้วกับนายขวัญไปด้วย ทีนี้พอไปถึงกลางทางปรากฏว่าพระลอคิดถึงแม่ไปทางสมัยนั้นต้องไปเดินทางไกลไม่มีรถไม่มีเรือเดินต้องเดินทางพอไปถึงกลางทางเนี่ย ก็คิดถึงแม่ก็อยากจะกลับ ก็ในขณะที่ลังเลอยากจะกลับนั่นเองปู่เจ้าสมิงพรายรู้ว่าพระลอเกิดคิดถึงแม่ ไม่กล้าที่จะว่ามนจะเสื่อมเลยปู่เจ้าสมิงพรายก็แปลงตนเป็น ไก่แก้วมาล่อเอา พระลอเห็นไก่แก้วก็ตามไก่แก้วไปไก่แก้วนี่ก็ ล่อเอาพระลอไปทางที่ไปทางเมืองสอง พอพระลอไปถึงเมืองสองก็ไปพบพ่อเพื่อนพ่อแพงเกิดรักใคร่กันนะรักใคร่ นานเข้าเลยอยู่ด้วยกันนายแก้วนายขวัญก็ถูกต้องมนต์เสน่ห์ของนางลื่นนางลอยก็อยู่ด้วยกัน ทีนี้ด้วยความ สมัครรักใคร่กันก็มีเมืองอีกเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองน่านในเมืองท่า ยกทัพมาว่ารู้จะว่าพระเพื่อนพระแพงถูกแย่งถูกพระลอแย่งเอาไปแล้วกรีธาทัพมาล้อมเมืองสอง แล้วก็ยิงพระลอตาย แล้วก็ตายกันทั้งครอบครัวถูกยิงตายหมด นิทานจบแค่นี้ซึ่งเป็นโศกนาฏนิยายโศกนาฏกรรมของเรียกว่าโศกนาฏเรื่องมันจบลงแค่นี้อันนี้ก็ยังมีอยู่อำเภอสองก็มีอยู่โรงหนังแมนสวงจังหวัดแพร่นี่เป็นเมืองแมนสวงมาก่อนก็มาตั้งนามกันอย่างนั้นแต่ความจริงแล้วมันเป็นนิทานปริศนาธรรม ซึ่งจะแก้ให้ฟัง มีรูปเลยเอาก็มีแต่กันนิทานกันยังว่าตำนานกันยังว่าเอาเลยหันมาแล้วเลยอันนี้หลักฐานเนาะ ใจละ ก็ปรากฏว่าเรื่องนี้แหละเป็นเรื่องที่ ใครล่ะที่เอามาแต่งเป็น ความรัก ที่เกิดมนต์เสน่ห์อันนี้อย่างลือลั่นไปไกลจนถึงความหล่อเหลาเอาการของพระลอทำให้นักปราชญ์ท่านนั้นแต่งวรรณคดีขึ้นมาเรื่องยอยศพระลอนี้ดังเป็น เรียกว่าเป็นวรรณกรรมชิ้นเอกของโลกไปแล้วเดี๋ยวนี้ นะอันนี้ ตามนิทานธรรมนี้ปรากฏว่าในจังหวัดแพร่นี้มีคนที่เข้าถึงธรรม ท่านหนึ่งได้แต่งตำนานนี้ขึ้นมานานแล้ว แล้วซ่อนปริศนาธรรมนั้นลงไว้ แล้วตำนานอันนี้ก็ถูกมาสวมขึ้นให้เป็นบ้านเป็นเมืองขึ้นมาโดยสมมุติกันมาเหมือนเมืองนาเมืองพระเมืองอะไรเมืองลงกาอะไรต่างๆคือก็เป็นวรรณคดีแต่ด้วยอุปทานของมนุษย์จะเอามาแต่งเป็นของจริงเป็นบ้านเป็นเมืองขึ้นมาก็ได้ ทีนี้เรามาย้อนรอยแกะ ปริศนาธรรมของนักปราชญ์ท่านนี้ว่าท่านฝังอะไรเอาไว้ ว่าพระลอเนี่ยเป็นลูกของนางบุญเหลือทำไมจึงชื่อพระลอเมื่อก่อนเนี่ยคำว่าพระลอเนี่ย มันเพี้ยนมาจากคำว่าเรา อย่างที่เราก็ว่าเราเนี่ยเราไม่มาคำว่าเราเนี่ยคือตัวเรานี่เอง แต่ว่าเอามาเรียกทางเหนือเป็นภาษาทางเหนือก็เป็นจากลอจากเรานี่มาไปเป็นลอ นะ จากเรานี่มาเป็นลอพระลอไปแต่ถ้าหากว่าไปพูดทางภาคอีสานนะเราไม่อยู่แล้วเราไปที่ไหนไม่รู้เราคำว่าเราในที่นี้ก็คือเรานี่แหละ นะตัวเราเนี่ยคือพระเรานั่นเองตัวรูปตัวนามนั่นเองคือพระลอ รูปกับนามนี่คือพระลอ ทีนี้พระลอเนี่ยรูปนามของเราจะเกิดได้ต้องมีบุญคนเราที่เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นรูปเป็นนามต้องมีบุญมากถึงจะได้เกิดมาถ้าไม่มีบุญมากเกิดมาไม่ได้บางที เกิดมาแล้วไม่ครบอาการ32มีเยอะแยะเกิดเป็นสัตว์บกสัตว์อากาศสัตว์น้ำเปรียบมาเปรียบกับมนุษย์นี่นับไม่ได้สัตว์บกก็เยอะสัตว์อากาศก็เยอะสัตว์น้ำก็เยอะ แต่มาเปรียบมนุษย์มีน้อยมากมนุษย์นับได้ว่าทั่วโลกเนี่ย มันมีเพียง 4,000 ล้านคนเนี่ยใช่ไหม 4,000 ล้านคนหรือเดี๋ยวนี้เป็น 7,000 ล้านคนแล้วก็ได้ ทีนี้ต่อมา ทำไมว่าพระลอจึง เกิดจากนางบุญเหลือ ว่าคนเราเกิดมาเนี่ยมีบุญมากต้องทุกคนเนี่ยเป็นลูกของนางบุญเหลือ มีบุญเหลือถึงได้มาเกิดถ้าบุญไม่เหลือไม่เกิด เราทำบุญมามากจึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์แต่การเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยไม่ใช่ว่ามีบุญ ต้องเกิดมาเป็นมนุษย์จริงๆนะเพราะว่าคำว่ามนุษย์นี่หมายถึงคนที่มีใจสูง เพราะว่าเราเกิดมาเป็นคนนี่ยังไม่ทันเป็นมนุษย์ เป็นคนนี่ยังไม่แน่นอนบางครั้งมันโกรธขึ้นมาเขาไม่เรียกว่าคนแล้วเรียกว่ายักษ์ นะบางครั้งมันโลภขึ้นมาก็ไม่เรียกว่าคนแล้วเรียกว่าเปรต บางครั้งมัน หลงขึ้นมาแล้วไม่เรียกว่าคนแล้วเรียกว่าสัตว์ บางครั้งมัน โหดร้ายขึ้นมาไม่เรียกว่าคนแล้วก็เรียกว่าสัตว์นรกเนี่ยอันนี้เราเรียกว่าคนคือมันยังไม่แน่นอนมันยังโกรธมันยังโลภยังหลงอยู่แต่เมื่อใดมาฝึกพ่อฝึกแม่ขึ้นมาพ่อแม่ของมนุษย์คู่แรกคือ สติและปัญญาที่เรามาฝึกกันนี้นะสติและปัญญา การที่มาฝึกสติปัญญาได้ต้องมีบุญต้องเสียสละมาอดหลับอดนอนอดข้าวอดน้ำต้องมาอดนั่งของอขิงฟังธรรมกันนี่มันบุญมากแล้ว จึงเรียกว่าเป็นลูกของนางบุญเหลือ ทีนี้ พระลอหรือพระเราเนี่ยมีเพื่อนอยู่สองคนคือนายแก้วกับนายขวัญ นะ มีเพื่อนอยู่สองคนว่าลูกกับนามเนี่ยมีเพื่อนอยู่สองคนคือนายแก้วก็ได้แก่ปัญญานายขวัญก็ได้แก่สติ ถ้ารูปนามอันนี้ไม่มีสติไม่มีปัญญาเนี่ยมันไม่งามดังนั้นพระลอจึงงามเพราะอะไรถ้าเราเนี่ยมีสติมีสัมปชัญญะหรือมีสติมีปัญญาเราจะงามมากคืองามด้วยคุณธรรมไม่ใช่รูปหล่อ รูปหล่อเดี๋ยวมันก็เสื่อมนะเพราะว่ามันต้องขึ้นกับเงื่อนไขของกรรมจิตอุตุอาหารมันจะรอไปยังนานๆจนระบือลือชาติไปไม่ได้แต่ว่าจิตของเราที่มันรูปนามอันนี้ที่มันมีสติมีปัญญาคือมีนายแก้วมีนายขวัญเป็นเพื่อนเนี่ยมันจะงามมาก แต่ด้วยว่า ไปถูกมนของปู่เจ้าสมิงพรายคือเมืองสอง มาจากเมืองสองปู่เจ้าสมิงพรายนี่อยู่เมืองสอง เมืองสองนี่ได้แก่อะไรเมืองสองเดี๋ยวค่อยพูดกันว่ามาพูดถึงพ่อเพื่อนพ่อแพงก่อนว่าทำไมพ่อเพื่อนพ่อแพงถึงคิดถึงพระลอถึงรูปถึงนาม พระเพื่อนกับพระแพงเนี่ยรูปนามของเราเนี่ยช่วงไหนที่ในแก้วในขวัญไม่อยู่เนี่ยพระเพื่อนพระแพงมันจะเข้าพระเพื่อนพระแพงของเราก็คือใคร ก็คือตัณหากับอุปาทาน ตัณหาเป็นเพื่อน อุปาทานเป็นแพงทั้งเพื่อนทั้งแพงเพราะฉะนั้นเราจึงตกอยู่ในอำนาจของพ่อเพื่อนพ่อแพงคือตัณหาและอุปาทาน แทนที่เรามีนายแก้วนายขวัญเป็นเพื่อนเราไม่พอใจมีนางบุญเหลือเป็นแม่ก็ไม่พอใจ มันก็ไปต้องมนต์เสน่ห์ของ ปู่เจ้าสมิงพรายปู่เจ้าสมิงพรายคืออะไรคืออวิชชา คือความไม่รู้ทุกคนเนี่ยที่เราทำอะไรด้วยความโลภความโกรธความหลงเพราะ ต้องมนต์ของปู่เจ้าสมิงพราย ถูกมนต์ของปู่เจ้าอันนี้ดังนั้นตัวไม่รู้สึกตัวนี่แหละที่เรามาที่นี่เรามาฆ่าปู่เจ้าสมิงพราย เพราะเราต้องมนต์ปู่เจ้าสมิงพรายมานานแล้วเราตกเป็นถูกไอ้เสน่ห์ยาแฝดของพระเพื่อนพระแพงมานานแล้วถึงมีทุกข์กันทุกวันเนี่ยต้องรับผิดชอบเรื่องลูกเรื่องหลานเรื่องบ้านเรื่องเมืองเรื่องอะไรเป็นทุกข์กันอยู่ไม่จบเพราะเราตกเป็นทาสของพระเพื่อนพระแพงคือตัณหาและอุปาทานตัวตัณหาทำให้เราอยากในกาม ตัณหาทำให้อยากในภพ ตัณหาทำให้อยากใน ความบางครั้งเราก็เบื่อหน่ายได้มาอยากได้ได้มาเบื่อหน่ายอยากได้ได้มาเบื่อหน่ายเป็นอยู่อย่างนี้นี่เขาเรียกว่าอำนาจของพ่อเพื่อนกับพ่อแพงมีลักษณะอย่างนี้ ตอนที่มันไม่มีมันอยากได้เป็นกามตัณหามันได้มาแล้วมันรักอยู่พักหนึ่งก็เป็นภวตัณหามันรักไปนานๆมันเบื่อมันก็เป็นวิภวตัณหามันก็ไปตั้งอยากได้ของใหม่อีก ก็ตัณหาก็เริ่มต้นอย่างนี้วันวันหนึ่งไม่รู้กี่ร้อยกี่พันครั้งเรียกพ่อเพื่อนพ่อแพงคู่นี้แหละทำให้พ่อรออยู่ไม่ได้เพราะต้องมนต์เสน่ห์คือความไม่รู้สึกตัว เราจึงมาเจริญสติเพื่อที่จะทำลายมนต์เสน่ห์ของปู่เจ้าสมิงพรายคืออวิชชา ตัวอวิชชาตัวนี้เป็นตัวกำเนิดของตัณหาและอุปาทานเราจะทำอย่างไรที่จะฆ่าปู่เจ้าสมิงพรายได้มีอันเดียวคือจะต้องไม่ทิ้งเพื่อนคือในแก้วและในขวัญคือสติและปัญญาเราจึงมาเจริญสติวันแล้ววันเล่าคืนแล้วคืนเล่าเพื่อให้ได้ปัญญาเพื่อเอาปัญญาตัวนี้ไปฆ่าปู่เจ้าสมิงพรายคืออวิชชาความไม่รู้สึกตัว เราก็ทำกันอยู่อย่างนี้ดังนั้นการที่เรามาทำเนี่ยมันถูกต้องกับนิทานธรรมของจังหวัดแพร่พอดีนะโดยบังเอิญเอามาก็นึกได้พอดีนะ ทีนี้ทำไมพ่อเพื่อนพ่อแพงจึงไปอยู่เมืองสอง ถ้าหากพ่อเพื่อนพ่อแพงต้องอยู่เมืองสอง เมืองสองนี่คือเมืองอะไร เมืองดีใจกับเมืองเสียใจ มันเป็นคู่กันคือเมืองคู่อารมณ์ดีใจในเมื่อมีตัณหาอุปทานแล้วบางครั้งก็ดีใจบางครั้งก็เสียใจบางครั้งก็ขึ้นสวรรค์บางครั้งก็ตกนรกบางครั้งก็พอใจบางครั้งไม่วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยเรามีจิตอยู่ในเมืองสอง ไม่ได้อยู่ในแมนสวง นะไปอยู่ในเมืองสองคือไปอยู่ในเมืองพอใจบ้างเมืองไม่พอใจบ้างเดี๋ยวไปพบของดีแล้วก็พอใจไปอยู่เมืองหนึ่งแล้ว มันไม่พอใจก็มาอยู่ทางเมืองนี่เรียกว่าเมืองสอง ทีนี้เพิ่มมาอยู่เมืองสองแล้วมันก็ต้องไม่พ้นกับนางลื่นนางลอยถ้าไปอยู่กับความดีใจมันก็ลื่นถ้าไปอยู่กับความเสียใจมันก็ลอย นางลื่นนางลอยเนี่ยมันก็ลื่นก็ลอยอยู่ทั้งนั้นเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลอยเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลอยมันมาสลับกันไปสลับกันมาเพราะไปอยู่ในเมืองสอง มันน่าคิดนะ มาว่าเรื่องนี้คนแต่งนี้ต้องแหลมคมทีเดียวนะมันนึกขึ้นได้เนาะเป็นอย่างนี้เองของ จังหวัดแพร่เราเขามีของดีเหมือนกันนะเรายังไม่ได้เอามาอวดก็ลองมาอวดอยู่ก็คงจะไม่แพ้เหมือนกันนะคงจะดีเหมือนกันแล้วทีนี้ นายแก้วนายขวัญพอมาต้องมนเสน่ห์คือสติสัมปชัญญะสติปัญญาเนี่ย ถ้ามันยังไม่พ้นจากอวิชชา สติปัญญาอันนี้ที่เราฝึกเนี่ย ถ้ามันไม่เข้มแข็งพอมันไม่พ้นอำนาจของปู่เจ้าสมิงพราย อำนาจของสติปัญญาหรือในแก้วในขวัญนี้มันก็จะต้องไปต้องมนของนางลื่นนางลอย ในแก้วในขวัญก็ต้องไป ตกร่วมกับนางลื่นนางลอย คนมีสติปัญญาเยอะแยะเรียนมา ด็อกเตอร์เรียนมาปริญญาเป็นศาสตราจารย์ก็เป็นทุกข์ยังตกเป็นทาสของนางลื่นนางลอยอยู่เนี่ยสติปัญญาอย่างนี้มันยังเอาชนะนางลื่นนางลอยไม่ได้เพราะจะเป็นสติปัญญาของปู่เจ้าสมิงพรายคืออวิชชาอยู่ดังนั้น นายแก้วนายขวัญที่จะเอาชนะปู่เจ้าสมิงพรายได้ต้องเป็นนายแก้วนายขวัญที่เรามาฝึกอย่างนี้ เรามาฝึกอย่างนี้เนี่ยถ้ามันสำเร็จแล้วเนี่ยมันได้สามปริญญาเหมือนกันปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกปริญญาตรีทางโลกปริญญาเอกปริญญาโททางโลกเนี่ยยังตกเป็นทาสของปู่เจ้าสมิงพรายคือตกเป็นทาสของทุกข์ตกเป็นทาสของลูกตกเป็นทาสของเมียตกเป็นทาสของเหล้าตกเป็นทาสของยาตกเป็นทาสของบุหรี่การพนันตกเป็นทาสของอบายมุขได้อยู่เรียกว่าเป็นลูกน้องของปู่เจ้าสมิงพราย แต่ถ้าเรามาฝึกอย่างนี้เนี่ยมันฆ่าลูกน้องปู่เจ้าสมิงพรายคนที่เคยติดบุหรี่ก็ละบุหรี่ได้ถ้ามาเจริญสติอย่างนี้คนที่เคยเล่นหวยก็เลิกหวยได้แต่บางคนเลิกไม่ได้ก็มีนะคนที่เคยเล่นการพนันเลิกการพนันได้คนที่เคยกินเหล้าเคยที่ติดอบายมุขเลิกได้ถ้ามาฝึกสติถ้าหากสติตัวนี้พ้นจากอำนาจของปู่เจ้าสมิงพราย ดังนั้นในจังหวัดแพร่ของเราเนี่ย รู้จักเรื่องนี้มานานแต่ว่าก็ตกเป็นทาสของปู่เจ้าสมิงพรายกันหมดแหละเป็นลูกน้องของปู่เจ้าสมิงพรายหมดแหละดังนั้นการที่เอาพามาฝึกที่นี่เอามารับรองได้ว่าเอามาพ้นจากอำนาจของปู่เจ้าสมิงพรายแน่นอนได้แล้วตอนนี้เพราะอะไรเพราะ กล้าที่จะมาสู้กับปู่เจ้าสมิงพรายนะประกาศสงครามกับปู่เจ้าสมิงพรายนี้คือมาฝึกสติมาฝึกปัญญามาฝึกนายแก้วนายขวัญให้มันเกิดขึ้นในจิตในใจของพ่อของแม่แล้วพ่อแม่ก็จะมีนายแก้วนายขวัญเป็นเพื่อนเราก็จะกลับบ้านกลับเมืองของเราคือกลับมาแมนสวงคำว่าแมนสวงนี่เป็นชื่อของนิพพานถ้าคนใดไปอยู่ในแมนสวงแล้วเนี่ยมันไม่ทุกข์ ฝนตกไม่ต้องฟ้าร้องไม่ถึงถ้าคนอยู่ในแมนสวงแมนสวงเราจะมาตั้งเป็นโรงหนังแมนสวงเดี๋ยวนี้แต่มันไม่ใช่นิพพานแล้วโรงหนังแมนสวงก็กลายเป็นนรกเหมือนกันนะไปดูมาแล้วดังนั้นเราจะเห็นว่าคำว่าแมนสวงเป็นชื่อของพระนิพพาน ดังนั้นเราทั้งหลายกลับบ้านกลับเมืองเราเถอะ โดยการมาฝึกสติมาฝึกปัญญาให้เกิดขึ้นแล้วให้พ้นอำนาจของอวิชชาคือความไม่รู้สึกตัว เมื่อเรารู้สึกตัวขึ้นมาเมื่อไหร่นายแก้วนายขวัญก็จะหลุดจาก อำนาจต้องมนพลายของปู่เจ้าสมิงพรายนั้นโดยการมาฝึกสติให้มาก อันนี้ก็เรียกว่าในภาคปรมัตถ์ค่อนข้างขยายยาวไปหน่อยว่าเรามีเพื่อนอยู่ คือจะว่าเพื่อนก็ได้ว่าพ่อว่าแม่ก็ได้ในสติและปัญญาตัวนี้ทีนี้การฝึกสติวกมาตรงนี้หน่อยเดี๋ยวจะเพลินไปกับในแก้วในขวัญ การฝึกสติสัมปชัญญะเพื่อจะให้เกิดในรูปในนามนี้เพื่ออะไร เพื่อให้เราทุกคนเนี่ยได้มาสำรวจตัวเองว่าเรานี่เกิดมาเพื่ออะไรที่หลวงพ่อเจ้าคณะอดีตหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอได้กล่าวไปวันแรกอามาก็อยากจะ ย้อนรอยถอยหลังกลับเอามา พูดอีกครั้งหนึ่งว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร เราเกิดเราน่าจะถามว่าเพราะอะไรเราจึงเกิด น่าจะถามว่าอย่างนี้นะเพราะอะไรเราจึงเกิดแต่ถ้าเราเกิดมาแล้วเกิดมาเพื่ออะไรนี่ก็หมายความว่ามันไม่ได้ถามที่เหตุแล้วถามที่ผลเกิดมาเพื่ออะไร แล้วเกิดมาเพราะอะไรนี่เราต้องถามเกิดเพราะความไม่รู้ ต้องตอบตรงนี้ก่อน พ่อแม่เนี่ยไม่รู้จักตัวเอง ไม่รู้จักว่าตัวเองเป็นทุกข์ ก็คิดถึงกันไปเห็นกันผู้บ่าวผู้สาวไปพบกันก็คิดถึงกันชอบกันเธอสวยอย่างนี้ฉันสวยอย่างนี้ก็คิดถึงกันคิดไปคิดมามันขาดสติ รักกันนะมันเป็นทุกข์แต่ว่าพอมันขาดสติมันเป็นสุข รักกันนะมันกลายเป็นสุขไปเพราะ มันขาดสติแค่ถ้ามีสติแล้วเนี่ยมันก็จะเห็นไอ้ความรักมันทุกข์มันนอนไม่หลับคิดถึงยิ่งเรารู้ว่าไอ้คนรักของเราเนี่ยมันมีคู่แข่ง เรามีคู่แข่งยิ่งเป็นทุกข์ว่าเราจะมีวิธีอย่างไรก็ดิ้นรนมีคู่แข่งที่จะเอาชิงมาเป็นของเราให้ได้ก็รักกันในที่สุดเราก็ขาดสติขาดสติเพราะความทุกข์นั่นเองพอเราทุกข์เข้าหากันพ่อหญิงกับชายมาอยู่คู่กันก็มีสัญญาลักษณ์ทุกข์ออกมาคือรูปกับนามอันนี้เราจึงเป็นผลพวงของทุกข์ของพ่อของแม่พ่อแม่เราไม่สามารถจะระงับทุกข์เพราะการได้รู้ได้เห็นได้กันไม่สามารถที่จะแยกความทุกข์ออกจากกันได้แต่กล่าวในนามของความรัก เพราะขาดสตินั่นเองดังนั้นอาตมาเองก็เหมือนกันเป็นผลพวงของพ่อแม่ที่ไม่รู้จักทุกข์ ถ้าพ่อแม่รู้จักทุกข์เลยพ่อแม่จะไม่ยอมแต่งงานกันเพราะเรานี่ที่มันอยู่อย่างนี้มันก็ทุกข์มากอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่รู้จักทุกข์เราก็จึงไปหาเพื่อนมาทุกข์ เราจะเรียกว่าเพื่อนร่วมสุขร่วมทุกข์เมื่อไปแต่งงานกันแล้วต้องเอาขันหมากไปด้วยคำว่าขันหมากมันเพี้ยนมาจากขันมาก ผัว5 ขันเมีย5 ขันไปรวมกันเป็น10 ขัน มีลูกออกมาอีก5 ขันเป็น15 ขัน2 คนเป็น20 ขัน3-4 คน3-4 40 ขันไปจึงเรียกว่าขันมากแต่ถ้าไปเรียกอย่างนี้คนหนุ่มคนสาวมันตกใจมันไม่กล้าแต่งงานกันต้องเพี้ยนมาเป็นขันหมากนะ ดังนั้นมันโบราณนี่ย้อมใจคนได้ที่เรียกน่าคิดนะ มาจากขันหมากนั่นเองนะแต่เรียกให้มันเพราะให้มันน่าอยู่ด้วยกันนะก็เรียกว่าขันหมาก ขันหมากก็เอาเงินเข้าไปด้วยมันก็น่าอยากได้ขึ้นมา นี่เป็นการย้อมใจเพื่อให้ทุกข์กับทุกข์เพราะความไม่รู้นั่นเองดังนั้นเราเกิดมาเพราะอะไรเพราะความไม่รู้สึกตัวของพ่อของแม่ เมื่อไม่รู้สึกตัวเราก็เกิดมาเราก็ไม่รู้สึกตัวอีกไม่มีใครมาสอน หลวงพ่อเทียนก็ยังไม่เกิดตอนนั้นหรือเกิดมาแล้วท่านก็ยังไม่ได้สอนแต่ในรุ่นอาตมาเนี่ยเกิดมาท่านมาสอนพอดีอามาก็เลยไม่ต้องแบกขันหมากหรือไม่ต้องแบกขันมากเหมือนญาติเหมือนโยม <laughs> เราก็ไม่ต้องไปสร้างรูปนามของความทุกข์เป็นสัญลักษณ์เหมือนญาติเหมือนโยม คงจะรับรองตัวเองได้หลายเปอร์เซ็นต์เหมือนกันอาตมานะแต่อาจารย์ลูกอาตมายังไม่รับรองเรื่องนี้ต้องรับรองตัวใครตัวมันนะรับรองกันไม่ได้นะ รับรองกันไม่ได้นั่นเราจะเห็นว่าเราเกิดมาเราเป็นทุกข์เพราะมีขันธ์ขันธ์ห้าเป็นของหนักเน้อว่าพาลาหาเวปัญจขันธาขันธ์ห้าเป็นของหนักเน้อพาลาหาโลจะปุคโลคนโง่แหละแบกของหนักพาไป พาลาทานังทุกขังโลเกการสลัดทิ้งของหนักลงเสียเป็นความสุข พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านสลัดของหนักทิ้งลงเสียแล้วคือไม่ของเรานี่ไม่แบกขันของเราขันห้าของเรามันหนักอยู่แล้วเราคิดขึ้นมาครั้งหนึ่งมันขันห้าเกิดขึ้นครั้งหนึ่งคิดไปเชียงใหม่ก็คิดถึงเชียงใหม่คิดถึงลูกที่เชียงใหม่เรียนที่เชียงใหม่คิดถึงลูกที่เรียนอยู่ที่กรุงเทพคิดถึงเมียอยู่ที่ที่ไหนไม่รู้คิดไปคิดมาขันห้าของเราก็หนักพอแล้ว ก็มาคิดร่วมกันอีกแล้วก็แบกมีลูก10 คนก็ คิดถึง50 ขันนะลูก5 คน25 ขันนะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าอันนี้แหละมันหนักแบกความคิดนั่นเองคือแบกขันห้าดังนั้นเองเรามาเจริญสติเพื่ออะไรเพื่อให้รู้จักขันห้าเมื่อรู้จักขันห้าแล้วเราจะทำลายตัวนางพระเพื่อนพระแพงคือตัณหาอุปาทานความจริงเราคิดขึ้นมาครั้งหนึ่งเนี่ย ถ้าเราไม่มีตัณหาอุปาทานเนี่ยความคิดของเราก็มันก็สลายไปไม่มีอำนาจอะไรแต่เราไม่มีสติเมื่อขาดสติปั๊บตัณหาอุปาทานมันเข้าไปยึดตัวขันธ์ห้าให้มีตนมีตัวขึ้นมามีอัตตาตัวตนขึ้นมาสำคัญว่าเราสำคัญว่าของเราสำคัญเป็นหญิงเป็นชายเป็นสมมุติขึ้นมาเราก็ไปติดสมมุติเมื่อติดสมมุติไม่มีปัญญาออกสมมุติไม่ได้เราก็ไปยึดสมมุติก็ทุกข์ก็เกิดขึ้นอีกนั่นพอเรามาเจริญสติยกมือสร้างความเคลื่อนไหวอย่างนี้มันเกิดปัญญาแล้วปัญญาตัวนี้มันจะไปรู้จักว่าความคิดมันเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วทำไมเราจึงคิด แล้วคิดไปทำไมมันจึงทุกข์เราจะออกจากความคิดได้อย่างไรที่เรามายกมือเรามาสร้างจังหวะเรามาทำสิ่งนี้เราไม่ได้ทำสิ่งอื่นเมื่อเราออกจากความคิดได้เราก็ออกจากขันธ์ห้าได้ ตั้งจิตเตนะปัจจุปทานขันธาทุกขาว่าโดยย่อแล้วการที่เข้าไปสำคัญมั่นหมายขันธ์ห้าคือความคิดมันเป็นทุกข์ การเกิดเป็นทุกข์การแก่เป็นทุกข์การตายเป็นทุกข์โสกปริเทวะเป็นทุกข์แต่รวมแล้วการที่เขาไปยึดมั่นถือมั่นในความรู้สึกนึกคิดว่าเป็นตัวเป็นตนนั้นเป็นทุกข์ท่านว่าดังนั้นการที่เรามาเจริญสติเพื่อมารู้จักขันธ์ดังนี้เพื่อที่จะมาดับธาตุดับขันธ์อันนี้เราจะได้มาอยู่เมืองแมนสวงคือเมืองนิพพาน ดังนั้นจะเห็นว่าใน การที่เรามานับถือพุทธศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาที่เยี่ยมยอดเพราะด้วยภูมิปัญญาที่แหลมคมและลึกซึ้งแต่ทำไมคนไทยเราจึงหันไปนับถือศาสนาอื่นมากมายและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอำเภอเด่นชัยก็ปรากฏว่าเห็นว่านับถือหันไปนับถือศาสนาอื่นมากแล้ววันนั้นมาไปหาเจ้าคณะตำบลบอกว่ารีบมาอยู่กับผมเถอะเดี๋ยวนี้ปรากฏว่าคนในอำเภอเด่นชัยนี่หันไปนับถือศาสนาอื่น2ตำบลแล้วว่าอย่างนั้นจะทำอย่างไรอาตมาก็บอกเป็นหน้าที่ของหลวงพ่อแล้วผมมีหน้าที่ที่จะทำลายขันธ์ ทำลายอุปาทานในขันธ์ห้าเนี่ยผมก็จะทำทางนี้ไปหลวงพ่อก็ทำทางนั้นไป ก็ปรากฏว่าเราทั้งหลายมาทำหน้าที่อันนี้ ดังนั้นเองหมดเวลาแล้วนะ 2 ทุ่มแล้ว ดังนั้นเองในการที่เราทั้งหลายได้มาเจริญสติได้มาเจริญปัญญาในวันนี้ แล้วก็ได้มาฟังในสิ่งที่เรียกว่าในโอกาสพิเศษวันนี้อาตมาภาพขอมอบนะ ขอมอบ ธรรมเทศนาหรือคำบรรยายในวันนี้ให้กับพ่อทุกคนให้เอาไปคิดว่าเราจะมีสติปัญญาเป็นพ่อหรือเราจะมีปู่เจ้าสมิงพรายเป็นพ่อคืออวิชชาเป็นพ่อให้ไปคิดถ้าอยากจะมีสติปัญญาหรือมีพระพุทธเจ้าเป็นพ่อให้รีบมาเจริญวิปัสสนากรรมฐานด้วยการเจริญสติอย่างนี้ด้วยการเจริญปัญญาอย่างนี้ถ้าเราอยากจะเป็นลูกศิษย์ลูกหาของปู่เจ้าสมิงพรายก็จงเป็นต่อไปไม่ว่าแต่ว่าเป็นทุกข์ตลอดไปทุกข์ตลอดชาติไม่มีที่สิ้นจบ ขอให้คุณพ่อทั้งหลายที่มีพระคุณต่อลูกนั้น จงได้รับ สติและปัญญา จงได้รับคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วนำเอาสติปัญญาและคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี้ไปเป็นกำลังใจให้ดลบันดาล ดวงใจของพ่อทุกดวงหันมาศึกษา สติปัฏฐานสี่ให้สมบูรณ์แล้วพ่อทุกคนก็จะไปสู่สวรรค์นิพพานตั้งแต่บัดนี้ทุกคนทุกท่านเทอญ